Rama Health Talk.
มาแล้วนะครับกับ Rama Health Talk นะครับซึ่งอย่างที่เกริ่นกันไปนะฮะเป็นกระแสในโลกโซเชียลนะครับแล้วคนก็พูดถึงกันเยอะนะคุณหมอ
ครับอือฮึ
ก็คือเรื่องของน้องทรายนั่นแหละนะครับ
ครับ
หญิงสาวผู้มีปัญหาพิการทางสายตานะครับแล้วก็เขาก็จะมีสุนัขของเขาชื่อลูเตอร์นะฮะเป็นสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีเวอร์สีดำนะฮะ
ครับอือฮึ อือฮึ
ซึ่งบอกเลยนะฮะว่าก็หลายคนก็พูดพูดถึงในหลายๆแง่มุมดีกว่าสำหรับตอนนี้ที่เป็นกระแสขึ้นมาอ่า
ครับ ก็เป็นกระแสเพราะว่า เอ่อ คนอาจจะ เอ่อ เห็นภาพแล้วคนอาจจะรู้สึกว่า อ้าว ไม่ ไม่คุ้นชินนะครับ
ครับผม
คือจะไปสถานที่ที่หนึ่งที่เขาห้ามนำสัตว์
อืม
นำสัตว์เลี้ยงเข้า
อ่า
แล้วน้องเขาอะใช้สุนัขเนี่ยในการแบบนำทางนะครับ
นำทาง
แล้วถูกห้ามเข้า
อืม
นะครับ พอห้ามเข้าปุ๊บมันเกิดประเด็นขึ้นมา อ่า ก็ ก็ ก็ถูกของเขาอะ เขาตั้งกฎไว้แบบห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปตรงสถานที่ตรงนั้น แต่น้องเขาอะต้องการมีคนนำทาง
ครับ อืม
ทีเนี้ยมันก็เลยมีประเด็นเรื่องของความขัดแย้งขึ้นมาในสังคม เอ๊ะ เรา เราจะยังไงอะ เราจะต้องแบบให้สังคมเราเป็นสังคมที่เปิด เอ่อ สำหรับผู้พิการทุก อ่า หมายถึงว่าทางสายตาหรือทุก ๆ อย่าง เพื่อจะให้ เอ่อ อยู่ร่วมกันได้
อ่า
เพื่อพิทักษ์สิทธิ์ของเขา เขามีสิทธิ์ในการที่จะ
ครับผม
จะใช้สวัสดิการของรัฐนะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ครับ
แต่นี่มัน มันมีข้อห้ามไว้แบบว่า เอ่อ ไม่สามารถจะเอาเข้ามาได้ เพราะฉะนั้นเป็น เป็น เป็นประเด็นนะครับ
อาคนก็พูดคุยถึงเรื่องนี้เยอะมากก็จริงๆไม่มีใครผิดใครถูกนะเพราะว่าผมเข้าใจนะอย่างบางคนเขาจะมองว่าอ่ะเจ้าหน้าที่ก็คือทำเขาไม่เคยเจอเคสนี้ในประเทศไทย
ใช่ครับ ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
ส่วนบางคนก็บอกว่าเอ้ยแต่ว่าเนี่ยคือเขาก็น่าจะแบบมองไปตามเคส by เคสซึ่งอ่ะตอนนี้ก็โอ้โหกลายเป็นเรื่องราวกันขึ้นมาแล้วนะต่อไปน่าจะมีกฎหมายหรือมีอะไรขึ้นมาเนอะ
ครับ ครับ <chuckles> อา ผมผมว่ามัน มันเป็นประเด็นนะครับ คือ คือเห็นใจทุกฝ่ายแหละเจ้าหน้าที่ถ้าเกิดว่าเขาทำงานอยู่
ครับ
เขาไม่ได้มีอำนาจตัดสินใจ เกิดเขาทำไปแล้ว แล้ว
โดนตำหนิอื่ม
ใช มันเป็นความผิดพลาด อย่างเงี้ย เขาก็จะมีผลกับเรื่องของงานของเขานะครับแต่ว่าที่มันเกิดขึ้นมันก็ถือว่าเป็นประเด็นที่หยิบยกกันมาว่า
ครับผม
จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในสังคม อ่า ส่วนจะเปลี่ยนเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่า เอ่อ จะต้องมีกฎมียังไง หรือจะต้องมีการ เอ่อ อะลุ่มอล่วยกันเป็นบางเคส
ครับ
ใช่ไหมครับ งั้นถ้าเกิดว่าเราไป คือจริงเราอยากจะต้อง เอ่อ พิทักษ์สิทธิ์ แล้วก็รักษาสิทธิ์ให้กับผู้พิการในบ้านเราสามารถใช้ได้นะครับ
ใช่ครับ
หมายถึงว่า เอ่อ สวัสดิการของรัฐบาล หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าที่ที่มันเป็น อ่า สาธารณะที่ไปใช้ร่วมกันได้อะ เขาต้องมีสิทธิ์สามารถใช้ได้นะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวว่าต้องมาเป็นกฎเกณฑ์ใหม่ที่จะช่วยเขานะครับอืม
ครับผมนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยอ่ะ Rama Health Talk เราต้องพูดถึง
ครับ
เรื่องราวของน้องทรายนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้ถึง
อือฮึ
จุดเริ่มต้นนะฮะของอาการป่วยของเธอนะฮะก่อนที่จะมาเป็นผู้พิการทางสายตานะครับว่าจริงๆแล้วเธอไม่ได้เป็นมาตั้งแต่กำเนิด
ครับ ครับ
นะฮะเธอเป็นเพราะว่าเนื้องอกในสมองนะฮะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปพูดคุยกับเธอดีกว่านะฮะแอบกระซิบบอกว่าเออเธอเป็นอีกหนึ่งหญิงสาวที่ทัศนคติดีมากนะครับอ่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงมาอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ
ช่วงนั้นทรายอยู่มหนึ่งก็เป็นนักเรียนปกติช่วงช่วงที่ก่อนที่จะพบเนื้องอกในสมองช่วงนั้นเป็นช่วงปิดเทอมพอดีอะค่ะอาการที่แบบทำให้เราไปหาหมอก็คือตอนนั้นเริ่มมองไม่เห็นทำให้เดินชนข้าวของนั้นอะก็คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอันนี้ไม่ปกติแล้วแต่จริงๆพอหลังจากผ่าเจอว่ามีเนื้องอกเนี้ยเรามองกลับไปเราก็รู้สึกว่าจริงๆมันมีอาการเล็กๆที่ไม่ได้ทำให้เราเฉลียวใจแต่มันน่าจะเกี่ยวข้องกับกับการที่มีเนื้องอกในสมองอย่างเช่นอย่างหนึ่งก็คือช่วงนั้นทรายจะเวียนหัวบ่อยไม่ได้ปวดหัวแบบปวดมากหรือว่าเวียนหัวจนเป็นลมคือไม่ได้เป็นอาการที่รุนแรงแต่ว่าจะเป็นบ่อยซึ่งพอนั่นเพื่อนก็เพื่อนก็บอกว่าเออจริงๆช่วงนั้นทรายรู้สึกเวียนหัวบ่อยซึ่งเราเองเราก็ยังไม่ได้สังเกตเลยว่ามันบ่อยแล้วก็อีกอาการหนึ่งก็คือประมาณ สามสี่ ปีก่อนที่จะเจอเนื้องอกเนี่ยทรายเริ่มมีเสียงในหูเสียงเหมือนกับเสียงเลือดอะค่ะเหมือนจะได้ยินในหูตรงนี้ ว่าเป็นเสียงเหมือนเลือดสูบฉีดแล้วทำช่วงแรกอะก็ทำให้เรานอนไม่หลับ แล้วเราก็ไปหาหมอหมอเขาก็ หาไม่เจอว่าเพราะอะไรเขาก็เหมือนให้ยาอะไรที่เหมือนช่วยให้นอนหลับได้ดีแล้วพอไปสักพักเราก็ชินแล้วก็นอนหลับได้แต่มันก็ยังมีอยู่ตลอดเวลาแต่ปรากฏว่าพอผ่าเนื้องอกไปแล้วหายก็เลยคิดว่าคงมันคงจะเกี่ยวกับเนื้องอกคือคงจะมีตั้งแต่ตอนนั้นแต่เราไม่ได้เฉลียวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอเขาก็เหมือนกับว่าส่งเราไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ สแกนบอกว่าลองไปทำดูว่ามันมีอะไรผิดปกติก็ไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ สแกนวันอังคารวันพุธกลับมาหาหมอหมอเขาก็ชี้ให้แม่ดูเลยว่าเนี่ยมันมีเนื้องอกในสมองก้อนค่อนข้างใหญ่ค่ะแล้วก็ติดต่อพยายามติดต่อหาแพทย์ผ่าตัดสมองเอ่อเช็คอินเข้าโรงพยาบาลวันพฤหัสวันศุกร์ก็ผ่าเลยเขาก็บอกว่าก้อนมันค่อนข้างใหญ่มันคงมันคงอยู่มาสักพักหนึ่งแล้วอะค่ะแต่ก็ไม่ทราบว่าไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรแล้วก็อีกอย่างที่จริงๆโชคดีคือไม่ใช่ไม่ใช่เนื้องอกมะเร็ง ก็คือเป็นเนื้องอกธรรมดา แต่ว่าตอนหลังแม่เขาก็บอกทรายว่าเออจริงๆอะตอนนั้นอะแม่หมอเขาก็บอกพ่อแม่เหมือนกันว่าเออมันก็มีความเสี่ยงนะการผ่าสมองมันมีความซับซ้อนแล้วก็อะไรเงี้ยค่ะก็คือก็ให้เหมือนทำใจไว้บ้างนิดนึงคือไม่รู้ว่าจะ จะจะโอเคไหมก็หวังว่าจะไปได้ด้วยดีแต่มันก็มีความเสี่ยงอะค่ะผ่าเสร็จแล้วทรายก็อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ประมาณแบบวันหนึ่งซึ่งจริงๆก็ ก็ ฟื้นตัวค่อนข้างดีก็คือแบบตื่นมาแล้วก็แบบไม่ได้อะไรแล้วก็ก็ย้ายกลับไปอยู่ห้องธรรมดาแล้วก็จริงๆแล้วสายตาค่อยๆดีขึ้นด้วยแล้วก็ ก็คือก็อยู่แล้วก็ทุกคนก็ช่วยกันดูหมอเขาก็มาเช็คมาคอยเช็คก็สายตาค่อยๆดีขึ้นจริงๆก็เลยอยู่ถึงแค่วัน อังอังคารวันอังคารก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วอะค่ะพอวันต่อไปตื่นขึ้นมาแล้วก็มองไม่เห็นเลย ใช่ซึ่งตรงนั้นก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรหมอเขาก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันแบบพอผ่าเสร็จแล้วเลือดมันเข้ามาเลี้ยงได้มันก็เลยเหมือนดีขึ้นแต่เสร็จแล้วความเสียหายมันมันค่อนข้างมีอยู่แล้วพอมันผ่านไปหลายวันมันก็เลยกลับไปแย่ลงเหมือนเดิมในช่วงปีแรกเนี่ยก็แบบ ลองการรักษาหลายอย่างมากตั้งแต่ตั้งแต่เขาเรียกอะไร แพทย์ ทั่วไปจนไปถึงแนวอย่างอื่นเอ่อเขาว่าตอนนั้นก็คือพอกลับไปเจอหมอหมอเขาก็เลยบอกส่งส่งไปสแกน เอ็ม อาร์ ไอ อีกรอบนึงก็ไม่ได้เจออะไรไม่ได้มีอะไรเขาก็เลยให้ลองทำเอ่อลองสเตียรอยด์เอ่อทรีทเมนต์ ค่อนข้างโดสเยอะก็ไม่ได้ดีขึ้น แล้วเราก็ไปลองอย่างอื่นมีฝังเข็มมีอะไรแทบทุกอย่างอะค่ะที่ใครแนะนำก็ไม่ได้มีไหนดีขึ้นก็ก็เลยผ่านไปก็ตอนนี้ก็คือมองไม่เห็นเลย ก็จริงๆใจก็ค่อนข้างโอเคนะคะคือโดยเฉพาะในช่วงปีแรกอะเรามีความหวังว่าเออเดี๋ยวมันอาจจะค่อยๆดีขึ้นเราก็เลยแบบไม่ได้รู้สึก เศร้าหรืออะไรอย่างงี้มากแล้วก็แบบถามใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเพราะเราก็ไม่อยากจะนั่งรอจนกว่าสายตามันจะกลับมา แล้วค่อยมาทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่พอผ่านไปปีนึงมันก็แบบเออเริ่ม เริ่ม คงไม่กลับมาแล้วละมั้งก็ถึงคือจริงๆถึงตอนนั้นเราก็ค่อนข้างแบบเริ่มคุ้นชินกับการใช้ชีวิตแบบมองไม่เห็นแต่มันก็มีขึ้นขึ้นลงลงบ้างแหละค่ะในใน ในระยะไม่ใช่แค่ระยะแรกมันผ่านมาหลายปีมันก็ใช่ไหมคะบางวันแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็โอเคแต่บางวันมันก็มีบางวันที่แบบ แบบรู้สึกแบบแย่เหมือนกัน <laughs> ที่แบบมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นการปรับตัวโดยเฉพาะในช่วงปีแรกที่ได้เขามาค่ะเพราะว่าเหมือนใช่ไหมคะจากจากเราอยู่คนเดียวนักศึกษาก็ไปชั้นทำการบ้านอยู่คนเดียวแต่ตอนนี้เราต้องต้องมาดูแลอีกชีวิตหนึ่งต้องต้องให้แน่ใจว่าเขาแข็งแรงเอ่อได้ออกไปเดินเล่นทุกวันหรือว่าให้อาหารอย่างเงี้ยมันก็เป็นการปรับตัวในช่วงแรกแต่ก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีอะค่ะแบบว่าในโดยรวมแล้วเราก็แบบดีใจที่ได้เขามาค่ะ คือเขาอ่ะเขาโอเคนะคะจริงๆแล้วนอกจากอากาศแล้วซึ่งมันค่อนข้างร้อนมากสำหรับเขานอกจากนั้นหนูก็รู้สึกว่าเขาปรับตัวได้ดีแต่ทรายก็ต้อง ปรับตัวได้คือตอนนี้ก็คือยังพาไปไหนยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะเราก็จะมีความห่วงว่าจะเข้าถึงสถานที่ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างพ่อแม่ทรายก็คือค่อนข้างค่อนข้างสนับสนุนคือเราอยากทำอะไรเขาก็เขาก็สนับสนุนนะคะ แต่คือส่วนตัวทรายเป็นคนที่แบบว่าชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเราก็ เราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆอยากคือเราก็ไม่มานั่งคิดว่าแบบพอเราคิดว่าแบบสนใจด้านนี้เราก็ไม่มานั่งคิดว่าแบบ ตาบอดคงทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยค่ะเราก็ก็คิดไปว่าแบบจะทำยังไงให้มันทำได้อะไรเงี้ยค่ะคือซึ่งพ่อแม่ก็ค่อนข้างสนับสนุนนะคะ อย่างหนึ่งที่ทรายอยากจะบอกเพราะว่าบางทีเวลาคนที่มาเจอทรายหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเนี่ยดู พี่เขาสิหรือดูน้องเขาสิเขา แย่กว่าเราเขายังไม่เขายังไม่แบบเศร้าเลยเราก็ไม่ควรจะเศร้าแต่จริงๆทรายก็คืออยากจะบอกว่าทุกคนมันมีปัญหาที่มันต่างกันเราเอามาเทียบกันไม่ได้หรอกค่ะใช่ไหมคะว่าปัญหาคนนั้นเขาแย่กว่าเราดังนั้นเราไม่ควรจะเศร้าคืออยากเป็นจริงๆเป็นสิ่งหนึ่งที่ทรายทรายรู้สึกว่าถ้ามันอะไรเกิด โดยเฉพาะสมมติการสูญเสียสายตาหรือสูญเสีย ความสามารถหรือว่าป่วยอะไรในบางเรื่องมันก็เป็นการสูญเสียที่เราที่เราเศร้าได้แต่ว่าแค่อย่าให้มันมา แบบควบคุมชีวิตเรามาครอบคุมอะไรเงี้ยค่ะคือพอผ่านตรงนั้นไปแล้วเราก็แบบหาวิธีว่าจริงๆอ่ะมันมีวิธีที่เราทำทำสิ่งที่เราคิดว่าเราคงทำไม่ได้อ่ะมันจริงๆมันมีวิธีแต่เราแค่ต้องปรับหาวิธีอะไรอย่างนั้นนะคะ
อ่ะน่ารักมากๆนะฮะ
ครับ ดูแล้วได้แรงบันดาลใจมากนะครับใช่เราสูญเสียบางอย่างแล้วเราเศร้านะครับ
ครับผม
เราเศร้าแต่ว่าอย่าให้มันมาครอบงำชีวิตเรา
อืม
เราต้องหาวิธีอยู่กับมันนะครับแล้วแล้วก็รับมือกับมัน
ครับผม
ซึ่งน้องเขาเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับ
ใช่แล้วก็มีทัศนคติในการใช้ชีวิตที่ดีมาก
ครับอือฮึ
นะฮะอ่ะอย่างนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวเบรกหน้าฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะฮะกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลกันนะฮะถึงโรคนี้แหละนะฮะว่าเนื้องอกในสมองมันอันตรายอย่างไรนะครับเดี๋ยวกลับมาอยู่ด้วยกันต่อครับ